จำหน่ายอุปกรณ์เกมและจอยเกมเล่นคอมลุยเกมฟีฟ่าออนไลน์สามจัดส่งทั่วประเทศ ร้านไอเดียดี ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า ร้านเสื้อพิมพ์ลายลีเจนด์จัดจำหน่ายเสื้อยืดพิมพ์ลายราคาถูกไม่มีขั้นต่ำหนึ่งตัวเราก็ทำรูปนักเตะในตำนานรูปนักเตะที่ท่านชื่นชอบ หรือรูปตัวเองรูปการ์ตูน หารูปมาเองได้เราทำได้หมด ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วจ้า
สวัสดีค่ะนะกลับมาพบกับพี่เหมียวอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะมาเปิดกล่องแพ็กเกจตำนานไทยนั่นเองนะคะลุ้นกันไปเลยสี่ชุดเริ่มกันที่ชุดแรกเป็นของน้องมอสผู้ไม่ประสงค์ออกนามนั่นเองนะคะ ซื้อไว้ให้เรียบร้อยเลยให้พี่เหมียวโซโล่ได้เลยนั่นเองนะคะ ถึงสองชุดเลยอ่าก็ตามตามตามแบบฉบับพี่เหมียวนะคะ เปิดการ์ดไปก่อนนะนำร่องเพื่อแบบว่าไล่พวกอเวสพวกแบบว่าเพื่อนข้างบ้านให้ <laughs> ให้ถอยห่างไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะประเดิมสักสองชุด อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มของจริงนั่นเองนะ ได้ซ้ำเลยเบิ้ลเลยทีเดียว อ่ะ top ห้าสิบอันนี้ของจริงแล้วนะโพะเป็น โอ้โห แสงไม่แบบแสงสีม่วงที่ต้องการมันไม่โผล่เลยโมดิกนี่ อะไรเงี้ย โอ้โห สีม่วงไม่มีเลยนะ ไปดูกันต่อที่ top สามสิบ สี่ใบ โพะเป็น โอ้โห กุล โอ้โห ไม่มีเลยซินวาแสงสีม่วง โอ้โห โอซิลจบเลย ยังไง ยังไง ยัง แต่ว่าเรายังเหลืออีกอีกอันนึงนะ ที่ว่าเอาไว้ลุ้นอันสุดท้ายอันนี้เลยนะคะ ตำนาน ตำนานมา สองใบ พ่อโอ้โห กาก้า อืม ดีมาเรีย โอ้แสงสีม่วง กาก้าที่ได้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เออ แต่ว่าดีมาเรียนี่แบบว่า <laughs> เหมือนไหมพี่เหมียวว่ามันเหมือนล่าอวตารยังไงอย่างนั้นเลยนะ เออ เหมือนจริงๆอ่ะ นี่พอใส่สีแต่สีเขียวเหมือนใคร มันจะไปเหมือนอีกคนนึง ให้ดาวให้ดาวว่าจะไปเหมือนใคร นี่เลยพี่กระโด เฮ้ยให้เนอะหน้าเขาให้ก็ขอบคุณน้องมอสด้วยละกันนะคะ ไปกันต่อไอดีต่อไปนะคะ เป็นของเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยเสียโอ๊ตนักขนุนนั่นเองนะ เจ็บมาเยอะเหมือนกันครั้งที่แล้วก็เจ๊ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้จะเจ๊งไหมนะ โดยครั้งนี้เนี่ยพี่เหมียวเชื่อว่าการซื้อและเปิดทีละกล่องเนี่ยมันน่าจะโอเคกว่านะ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าซื้อทีละชุดเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ ของเสียโอ๊ตเขาเจ็บมาเยอะจริงๆ อ่ะเริ่มกันที่ชุดแรกก็ประเดิมไปก่อนเหมือนเดิมนะคะ หาการ์ดเปิดนำร่องไปก่อนนะ ไล่เพื่อนข้างบ้านไปก่อนนะจ๊ะ เออ top สามร้อยอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยออกไปก่อนเห็นไหมแบบไล่ไปไล่ไปเพื่อแบบเรียกตัวดีๆเข้ามาเวลาเราเปิดเนี่ยเปิดการ์ดเวลาถึงของจริงนั่นเองนะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยของจริงและที่ top ห้าสิบ แสงสีม่วง มา โอ้ อะไรอ่ะ มาโว โอ้ เด เค อาร์ คือไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเลยแต่ละอย่างนะ top สามสิบ ยังไง โอ้ ยังไงดี เสี่ยโอ๊ต แววจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย นะ ของจริงมาแล้วของจริง มา โหเป็น โอ้โห คาซิยาส โอ้โห เดี๋ยวเรายังมีหนึ่งชุด เพราะว่าเราจะเปิดไล่ทีละชุดนั่นเองนะ อ่ะ กล่องนี้ก็เจ็บมาเยอะนะ <laughs> กับกล่องดำ อ่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันชุดสุดท้ายนี้ของเสี่ยโอ๊ตเนี่ย เขาจะเป็นยังไง จะรอดกันไหมในคลิปนี้ของเสี่ยโอ๊ตนะ เปิดกันเลย top ห้าสิบ สองใบ โหเป็นโหโมดิต เมื่อกี้ก็เหมือนได้โมดิตกับ เด เค อาร์ มาแล้วรอบนึงนะ เออ ดูที่ top สามสิบสิ สองลูก สองใบ โอ้โห ลามอนมายังไง ซินวานะคะ ยังไม่ได้ตัวสุดท้ายแล้ว ขอให้ได้ตัวเจ๋งๆเลยทีเดียวโพ โพเป็น โอ้โห โมดิต เฮ้ย เมื่อกี้เราก็เปิดได้โมดิต โมดิตมาติดกันเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจำกันมานะคะ <laughs> มันจะมาเป็น step ยังไงก็ขอบคุณเสี่ยโอ๊ตด้วยนะ เจ็บอีกแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อย่าลืมใครที่ติดตามพี่เหมียวอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเพจ Meaw Meaw Channel นะคะ ไปพูดคุยกันได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย